มาสูงค่ามาสูงพี่น้องผู้ทำนี้น้องเขาดังเสียงในค้าเนาะนอกจากนายกเขาเดี๋ยวมาดูเนี่ยพี่น้องเขาข่าวม <jamais drama> วลเส้ากรรมลีถ <pandemia> ูกล่าววันที่หนึ่งสองวันสิบสองล้านในค้าอ้อข่าวล้องในกยกเปลี่ยนที่หน้าเมืองไทยเปลี่ยนมาเมื่อวันที่สามสิบเมื่อเสียงปีปุ่นมานั้นในค้าเนาะในกยกเปลี่ยนทางมวลเส้าหน้าเมืองไทยไปหนึ่งอันถูกล่าววันที่หนึ่งสองวันสิบสองล้านเมื่อบาดวันที่สามสิบเมื่อเสียงปีปุ่นมานั้นในค้าอ้อ อันเป็นผู้สื่อข่าวเขาก็กว่าทามูลเ้าป้านในว่าสาเขาเฮ้เสงหือเสีแเล่มาถูกลงวันที่หนึ่งสองว12สิบสองล้านในในค่าอกออันเป็นมูลเ้าป้านในก็รานในผู้สื่อข่าวเขาว่าเมื่อวันที่ออกนั่นมีลุงขายทีก็หนึ่งมาลาดว่าสอยซื้ออีดหนึ่งขายอ่ำมดทีก็จำดีออกเย้าในค่าอกออันเป็นมูลเ้าป้านในก็ทำเอาเงินส่วนตมันเซาเสียสอยซื้อลุงนั่นมาตาซิบวะ อันซอยซื้อมาแต่ซิบเวอร์ในวนวายอยู่ซังถูกซองตัวเติมมันซึ่งในกล้วยในะคาอ้อเพราะว่าที่ออกมาเมื่อวันที่30เสียงปีป่วนมานั่นซ้ำเนื้ซิบเวอร์อันซอยซื้อมานั่นซ้ำถูกรางวัลที่หนึ่งสองเวอร์สิบสองล้านอํายามวนมาว่าได้ถูกรางวัลที่หนึ่งซึ่งไหนในคาอ้อผู้สื่อข่าวเขาก็สืบทาบมูลเสาบ้านในเที่ยงเสาเขาถูกรางวัลที่หนึ่งสองเวอร์สิบสองล้านเย่าสองเสาตีทักในตีมูลเสาในมูลเสาในก็ลาดว่า ด้วยกว่าที่เนย่องในเลตากาเนย่องในเหลวไร่ลุ่มลาแทงตั้งหนำเดี๋ยวเงินอันถูกละวันที่หนึ่งสองวรสิบสองล้านนั่นมามีกลุมลุ่มลาเนย่องในเสยซอยแถมก้นผ่านเนวานแทงเซติอ่าทักในคาอ้อและในก็เป็นข่าวมูลเจ้าการลีถูกละวันที่หนึ่งสองวรสิบสองล้านมือปลาเสียงปีปบนมานั้นในคาอ้อ